สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เพชรยนต์เช่นเคยนะครับวันนี้มีรถยนต์เข้ามานะครับเป็นกระบะนะครับของ Toyota เป็น Hilux Revo ปี สองพันสิบเก้า นะครับเข้ามาใหม่ๆเลยนะครับผมก็เลยอยากจะมานำเสนอให้ลูกค้าเนี่ยนะครับ ได้ดูกันนะครับว่าคันนี้นะครับมีความสวยความงามเช่นไรนะครับมีความเดิมแค่ไหนนะครับบอกก่อนนะครับว่าคันนี้นะปี สองพันสิบเก้า ที่เข้ามาใหม่ๆเนี่ยยังไม่มีการปรับสภาพใดทั้งสิ้นนะครับเข้ามาสดๆร้อนๆเลยนะครับเดี๋ยวเราจะพาดูกันนะครับแบบเรียลไทม์กันไปเลยนะครับว่าคันนี้นะ มี จุดดีจุดเด่นยังไงนะครับที่เข้ามาใหม่ๆเนี่ยก่อนปรับสภาพนี่เป็นยังไงนะครับให้ดูกันก่อนเลยนะครับหน้าตานะครับของปี สองพันสิบเก้า ก็จะเป็นโฉมนี้นะครับกระจังหน้าแบบโครเมียมแล้วก็สีดำเงานะครับก็เป็นแบบโฉมหน้าหล่อนะครับที่เขาเรียกนะ สองจุดสี่ อี Plus นะครับคันนี้เป็น สองจุดสี่ อี Plus นะครับก็เป็นตัวยกสูง Prerunner นะมีในเรื่องของไฟหน้าที่เป็นโปรเจคเตอร์นะครับนะมีไฟ Daytime Running Light มีไฟตัดหมอกมาให้นะครับสวยงามนะครับเป็นโฉมตัว Rocco นะเป็นโฉมนี้นะครับโฉมนี้เป็นโฉมที่ขายดีมากๆเลยนะครับไล่มานะครับกระจัง กระจกมองข้างนะครับเป็นโครเมียมนะครับมีไฟเลี้ยวติดตั้งมาให้นะให้ดูนะครับวันนี้ผมผมนำเสนออย่างนี้นะครับนำเสนอแบบว่ารถที่นำเข้ามาใหม่ๆนะครับสภาพแบบนี้นะครับสวยๆเนี่ยยังไม่มีการปรับสภาพเลยนะครับยังไม่มีการ ทำ สงทำสีเก็บรายละเอียดต่างๆยังไม่มีเลยนะครับให้ดูเรียลไทม์กันไปแบบว่าวัตถุดิบของเรานำเข้ามาเนี่ยนะครับเกรด A แค่ไหนนะครับให้ดูเลยนะครับมีในเรื่องของนะครับ กันสาดข้างคิ้วกันสาดข้างมาให้นะครับติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะครับฟิล์มนะครับติดตั้งให้รอบคันบานหน้าเต็มด้วยนะมือเปิดมือจับนะครับเป็นโครเมียมพร้อมเบ้ารองกันรอยนะครับที่เป็นโครเมียมด้วยนะอ่ะให้ไล่กันมาจนถึงด้านหลังเลยนะครับ นะ ตัว E Plus นะครับนะก็ เป็นตัวรองท็อปนะครับในส่วนของออปชันต่างๆนะมีมาให้นะ นี่นะครับดูสัญลักษณ์ Hilux E Revo นะครับตัวเป็นเนี่ยอย่างมือเปิดฝาท้ายนะครับก็เป็นโครเมียมนะครับมีออปชันกล้องถอยมาให้ด้วยนะครับเนี่ยสวยงามเลยนะครับ ดูไปพร้อมกับความเดิมนะครับเนี่ยขนาดรถเนี่ยเพิ่งเข้ามาใหม่ยังไม่ทำอะไรนะครับสวยงามขนาดนี้นะครับไฟเบรกดวงที่สามให้มาเป็น แอล อี ดี นะ นะ มาไล่มาต่อนะครับนะไฟเบรกไฟท้ายต่างๆนะครับสวยงามนะครับมีกริลคมชัดนะครับ เหลี่ยมสันต่างๆนะรถเรานะครับนำเข้ามาสภาพแบบนี้นะครับเกรด A เกรด A เลยนะยังไม่มีการปรับสภาพใดๆทั้งสิ้นนะครับให้ลูกค้าเนี่ยได้ดูได้เห็นก่อนเลยนะครับเดี๋ยวดูในส่วนของภายในต่างๆนะครับนะ ดูความสวยความเดิมภายนอกแล้วให้ดูความสวยความงามภายในนะครับเบาะนี่เป็นเบาะหนังแล้วนะครับคันนี้เดินด้ายขาวด้วย นะเบาะยังมีคงความสะอาดคงความสภาพเดิมๆไม่เห็นนะครับนะ รถคันนี้ถือว่าดูแลรักษาดีนะครับ นะ สภาพเนี่ยประเมินให้นะครับเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยสำหรับรถมือสองปี สองพันสิบเก้า นะครับ นะออปชั่นต่างๆนะครับของรุ่น สองจุดสี่ E Plus เนี่ยก็มีค่อนข้างเยอะนะครับนะ ไม่ว่าจะเป็นผู้โดยสารตอนหลังเนี่ยยังมีที่พักแขนให้ด้วยนะครับมีที่วางแก้วน้ำให้ด้วยนะครับมือจับขึ้นลงนะครับมีครบทุกตำแหน่งนะครับสวยงามนะครับสะอาดสะอ้านนะครับรถคันนี้นะ เบาะภายในเนี่ยเป็นเบาะหนังนะครับเดินด้ายขาวเป็นเบาะหนังสีดำนะครับนั่งสะดวกสบายสะอาดแน่นอนนะคันนี้นะยังไม่มีการคลีนยังไม่มีการทำความสะอาดนะครับให้ดูสภาพอย่างนี้เลยนะ ดูนะครับความสวยความงามความเดิมนะครับนะนำเสนอได้เลยคันนี้นะ ปี สองพันสิบเก้า นะครับไมล์นะครับผมบอกได้เลยไมล์คันนี้ สามหมื่น นะครับประมาณ สามหมื่น นิดๆนะคันนี้ นะครับถ้าหากลูกค้าท่านใดมองหารถนะครับโฉมนี้นะครับปีนี้นะครับคันนี้ พิจารณาได้เลยนะครับสวยงามนะ อ่าเดี๋ยวจะพาดูในส่วนของห้องเครื่องกันดีกว่านะครับ อ่ามาดูในส่วนของห้องเครื่องนะครับ นะ ยังไม่มีการทำความสะอาดใดๆนะครับคันนี้นะครับเข้ามาใหม่ๆเลยรีวิวให้ดูแบบเรียลไทม์นะเนี่ยรอยเศษใบพงใบไม้ยังอยู่เลยเลยนะครับให้เห็นเลยนะ แต่สำคัญมากนะครับให้ดูในเรื่องของโครงสร้างนะครับโครงสร้าง body ต่างๆน็อตต่างๆนะครับเดิมแค่ไหนให้ดูกันเลยนะครับคานหน้าต่างๆไม่ลงไม่ลากต่างๆให้ดูนะครับ นะว่าคันนี้นะครับเรานำเข้ามานี่เป็นรถเกรด A จริงๆนะครับลูกค้านี่มั่นใจได้เลย นะ บริษัทเพชรยนต์ของเราเนี่ยครับสรรหารถสวยสรรหารถเกรด A นะครับนะสู้ราคา นะครับเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยได้รับสิ่งที่ดีๆนะครับคุ้มค่าเงินของท่านนะครับใช้ไปยาวๆนะครับคุ้มคุ้มค่าคุ้มค่าได้เลย นะไม่ต้องกังวลนะครับ นะคันนี้นะ สองจุดสี่ อี นะครับ E Plus นะครับก็เป็นตัวยกสูง นะครับในเรื่องของออปชั่นต่างๆนะมีจอให้นะครับ พวงมาลัยเป็นมัลติฟังก์ชันให้นะครับ นะเกียร์ manual นะครับคันนี้นะ ปี สองพันสิบเก้า ถ้าหากลูกค้าท่านใดมองหาสีขาวสวยๆแบบนี้นะครับสภาพให้เห็นก่อนที่จะทำการปรับสภาพเลยนะครับเรียลไทม์กันเลยนะครับ กิ้งก้างเข้ามาได้นะครับเบอร์ด้านล่างนี้ นะ ก็อย่างที่ให้รู้นะครับว่าเรามีเจตนาให้ดูเลยนะครับว่ารถทุกคันที่คัดสรรเข้ามานี่เกรด A คุณภาพนะครับก็ อยากให้ลูกค้าเนี่ยนะครับเข้ามาดูมาชมนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับอยากจะเดินทางเข้ามาดูนะครับบริษัทเราตั้งอยู่ถนนเสรีไทยหกสิบแปดแยกหนึ่งนะครับเดินทางเข้ามาหรือว่าสอบถามเส้นทางที่เบอร์ด้านล่างนี้นะครับวันนี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ